นี่ครับทุกคนได้ตราประทับมาแล้ว แต่เข้าไม่ได้นะ ว้าว ฝั่งนี้ก็สวยอ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเที่ยวโว้ยไบเกอร์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของการมาเที่ยวจังหวัดกาญแล้วนะ เราเปิดคลิปกันที่สะพานมอญช่วงที่ฝนกำลังตกพรำๆถึงขั้นตกหนักนะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าตอนที่นั่งอยู่ที่ห้องพักเนี่ยกะว่าจะไม่ออกมาแล้วนะ แต่มันก็อดไม่ได้ครับที่ต้องออกมาดู เพราะว่าถ้าใครมาที่เนี่ยจะไม่มาสะพานมอญตอนเช้าก็เหมือนมาไม่ถึงนะทุกคน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขี่รถจากสังขบุรีกลับไปที่กรุงเทพนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะแวะน้ำตกเกิงกระเวีย แล้วก็แวะประทับตาอุทยานทั้งหมด สี่ อุทยานนะ มาดูกันว่าเป็นอุทยานอะไรบ้าง เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันก่อนเลยนะครับ ทริปนี้ค่าน้ำมัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท วิ่งไปทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะ อัตราเฉลี่ยที่หน้าเรือนไมล์อยู่ที่ สามสิบ กิโลต่อลิตร ค่ากินทั้งหมด สามวันสองคืน สองคนเรานะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ค่าที่พัก หกร้อยยี่สิบ บาท เป็นวันแรกก็คือที่เราไปกางเต็นท์นะ คนละ หกสิบ บาท แล้วก็ที่พักที่สังขะเนี่ย คืนละ ห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะคลิปนี้ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทริปนี้นะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ
ไปครับทุกคน ออกจากที่พักกันนะ ตรงนี้ชื่อที่พักเลยนะครับ บ้านสวนสุขเจริญนะ ห้องพักราคาถูกนะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วย ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับ นี่บ้านสวนสุขเจริญ ทางเข้าทางขึ้นก็จะชันๆหน่อยนะ แต่เขาขึ้นได้สองทางนะทุกคนไปจ้า หลังจากนี้เราไปที่ไหนกันก่อนนะ น้ำตก น้ำตกอะไรนะ เนี่ยที่เราผ่านมานี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคน แต่ไม่ได้ตกหนักนะ คือตกเรื่อยๆ ตกปล่อยๆ แต่ตกยันเช้าเลยครับ เมื่อเช้าไป สะพานมอญมาก็ ไม่ค่อยได้รูปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนตกตลอดเลย โอ้ทุกคน หมอกเต็มเลยจ้า นี่ครับทุกคนเรามาถึง น้ำตกเกิงกระเวียแล้ว เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง จอดข้างหน้านู้นเลยก็ได้มั้ง ไปครับทุกคนออกจากน้ำตก น้ำตกอะไรนะเมื่อกี้ น้ำตกเกิงกระเวียนะ ไปจากตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ไปที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะไปเก็บตาประทับนะครับ อาจจะแวะเก็บตาประทับนะระหว่างทางกลับ เดี๋ยวดูว่า เราจะได้กี่ตาประทับนะทริปนี้ ในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ น้ำตกเกิงกระเวีย หลังจากนี้อีกยี่สิบสี่กิโลตอนนี้บ่ายโมงเอ้ยไม่ใช่บ่ายโมงสิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาทีนะทุกคน จากที่พักนะเราออกจากที่พักมาก็ประมาณ สิบโมงยี่สิบนาทีมาถึงตรงเนี้ย ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ใช้เวลามาหนึ่งชั่วโมง นะครับ เจอกันที่ อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงู เข้าไปล่าตาประทับกันครับ นี่ครับ จากตรงนี้นะอีก เจ็ดจุดแปด กิโลนะทุกคนเราจะมาเจอ การทำถนน นิดเดียวเองนะนี่แต่ว่าแต่เขาก็ยังทำต่อเนื่องไปน่าจะนู่นนะ เดี๋ยวอีก เจ็ดจุดแปด กิโลเราจะถึงอุทยานแห่งชาติลำคลองงูแล้วนะ อืม ไป เราเจอหลุมเราก็ได้แค่คานอย่างนี้แหละ อ๋ออีกเจ็ดกิโล อีกเจ็ดกิโลกว่าๆนี่ถนนน่าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กำลังทำคอนกรีตนะ น่าจะเริ่มทำเป็นช่วงเพราะว่าเขาวางของเกลี่ยถนนหมดเลย โอเคครับผมไปล่าตาประทับกัน นะครับทุกคนเราได้ตาประทับเรียบร้อยแล้วครับผม อุทยานแห่งชาติลำคลองงู นี่เรากำลังออกกัน ครับอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ไปแต่ข้อมูลที่ได้มาอ่าที่เขาไปเดินถ้ำกันนะ เขาเปิดให้เดินแค่สองเดือนนะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่อุทยานมาครับ เดือนมีนากับเดือนเมษานะครับ ก็ใครจะมาก็ต้องผ่านการจองมานะ รอบหนึ่งก็ สิบคน ค่าใช้จ่ายประมาณ คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ถ้าใครจะมาก็ไป ติดตามทางหน้าเพจอุทยานได้นะครับ ไปเดี๋ยวที่เราไปเราจะไป อุทยานแห่งชาติไทรโยคนะ ห่างจากตรงเนี้ยประมาณเก้าสิบสี่กิโลครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ของข้างทางมีชาวบ้านทำไร่ทำสวนนะ นี่ต้นยางนะครับ แต่ตอนนี้คือฝนตกเรื่อยๆนะตั้งแต่ออกมานี่คือยังไม่ได้หยุดเลยนะ แต่ฝนมันไม่ได้ตกแรงนะทุกคนมันตกเบาๆตกเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถผมอยู่ที่ยี่สิบห้าองศานะ ก็ถือว่าเย็นเย็นเลยแหละ ไม่เจอแดดเลยอ่ะ ฝนตกพรำๆตลอดเลยนะทุกคน ไปดีกว่า ก่อนที่ฝนจะตกแรงไปกว่านี้เรารีบไปดีกว่าทุกคน ไปพาชมบรรยากาศไปก่อน ถนนสวยมากเอ้ยถนนไม่ <laughs> วิวสองข้างทางสวยมาก ดูครับทุกคน แต่ก็อย่าเสพวิวจนลืมดูถนนนะเพราะว่า ก็มีหลุมมีบ่อบ้างนะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับทุกคน ออกมาจนถึงสามแยกก็ เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวาไปสังขะไป สะพานไม้ นี่เอาเลี้ยวซ้ายไปทองผาภูมิ จริงๆมันมีอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะที่มันจะขึ้นไปทางวัดอีตอก มันไม่ได้ผ่านนะผมเลยไม่ได้แวะเข้าไปเอาตาอุทยานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวค่อยมาบ้านอีตอกอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาประทับตาด้วยกัน ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ เข้าสู่ถนนสามสองสาม มุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติไทรโยคนะ จากตรงนี้อีกเจ็ดสิบห้ากิโลครับ มาทุกคนลุย ตอนนี้ฝนหยุดตกนะ ที่เหลือก็ไม่รู้จะตกอีกเมื่อไหร่นะ เพราะเมฆฝนทั้งนั้นเลยครับบนหัว นี่นะครับเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วอีกหนึ่งกิโลนะจะถึงอุทยาน แห่งชาติ เราไม่ได้เข้าไปนะเราจะเอาไปให้เขาปั๊มอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน้ำตกเอราวัณด้วยนะครับ ดูว่าตรงนี้เขามีที่ปั๊มหรือเปล่านะ ประทับอุทยานแห่งชาติไทรโยคแล้วนะ จากตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ ห่างจากตรงนี้แปดสิบห้ากิโลครับ ครับ อีกห้าสิบเอ็ดกิโลแล้วทุกคน แต่ตอนนี้ว่าจะ หาที่กินข้าวก่อน ส่วนซ้ายมือเรานี่เป็นน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะมีน้ำแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้แวะนะรอบนี้ ย้อนกลับไปดูคลิปบ้านไปอีตอกได้ครับเป็นคลิปขากลับ มา น้ำตกที่นี่สวยนะใครจะมาเล่นก็ ผมแนะนำให้มาแต่เช้านะ จะได้มีที่ ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะครับที่นี่ ตอนนี้ก็อีกห้าสิบโลแล้ว ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาสู่ถนนสามสี่ห้าเจ็ดนะ มุ่งหน้าไปน้ำตกเอราวัณนะครับ จากตรงนี้เหลืออีกสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ดูวิวเขาก่อนทุกคนโคตรสวย ขึ้นเขื่อนแล้วจ้า จากตรงนี้อีกยี่สิบห้ากิโลนะ นี่ครับทุกคนได้ตาประทับมาแล้ว แต่ เข้าไม่ได้นะเพราะตอนนี้เขาปิดขายตั๋วแล้ว ก็คือเขาไม่ให้เข้าตั้งแต่สามโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาซ้ำเลยกันว่าตอนนี้มันจะสี่โมงแล้วอีกสี่นาทีสี่โมงครับ ไปสำหรับทริปนี้ก็คงจะต้องปิดคลิปกันไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่นะ เพราะว่าไม่ทันเขาไม่ให้เข้าแล้วครับ ใครจะมาที่นี่ก็มาก่อนสามโมงครึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ถ้าไม่แวะกินข้าวก็อาจจะทันใช่ไหม
ไปครับทุกคน ผิดหวังเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปที่สันเขื่อนกันก่อนครับก่อนที่จะกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศสันเขื่อนก่อน หมดเลยใครอยากจะมาที่นี่ต้องมา ให้ถึงก่อนบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้เข้าเหมือนผม <laughs> เดี๋ยวไว้มาใหม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้น้ำตกเลยนะ เอราวัณ เราติดไว้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ เลยไปอีกมันจะมีน้ำตกอะไรนะ ห้วยแม่ขมิ้นจากตรงเนี้ยไปอีก สี่สิบกว่าโลนะ เดี๋ยวถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งสองน้ำตกเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะทุกคนนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปที่สันเขื่อนก่อนครับ เอาไปชมวิวสันเขื่อนก่อนที่จะกลับ ไป โอ้มีห้องพักด้วย คนเรามาถึงแล้วสันเขื่อนสี สีอะไรอ่ะ อะไรนะ อ๋อ อ่ะ ไหนล่ะพวกแพด้วยเหรอพวกแพที่เขามา ไอ้เนี่ยไว้เหรอ เหรอ โอ้สวยนะเนี่ย อ่าครับตอนนี้ ถึงแล้ว อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
สันเขื่อนศรีนครินทร์
อยู่สันเขื่อนนะตอนนี้ สันเขื่อนศรีนครินทร์ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้ก่อนตรง นี้เห็นเขามี ของขายด้วย แล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการ จริงๆก็ไม่ได้มีอยู่ในแผนหรอกนะ สันเขื่อนอะ
เพราะเราไม่ได้ขึ้นน้ำตกเอราวัณ
แต่ เราไม่สามารถเข้าไปที่น้ำตกเอราวัณได้นะครับ มันไปไม่ทันนะเราช้าไปครึ่งชั่วโมง ก็เลยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหา กาแฟกินอ๋อนี่มีร้านกาแฟด้วย ตรงนั้นเป็นร้านข้าวนะผมได้ยินเสียงปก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  ตรงนี้ก็ร้านกาแฟแล้วก็ บรรยากาศวิวเขื่อนอยู่ข้างหลังนี้นะ นี่สะพานที่เราขี่ขึ้นมา นี่ไปจะไปสั่งกาแฟกินก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้น อ่ะ นี่ครับ ที่นั่ง เล่นเยอะแต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะตกปล่อยๆอีกแล้วครับ เนี่ยครับก็เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนที่นั่งเล่นอ่ะเนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเราเลยไปก่อนนะเพราะว่าคนสั่งกาแฟเยอะ
กินกาแฟตอนนี้
ดู แทบจะไม่มีแดดเลยนะ อ่า สามวันเนี่ยเนี่ยทริปสามวันสองคืนเนี่ยครับ ออกจากบ้านมานี่แทบจะไม่เจอแดดเลยนะ เจอแดดนิดเดียวจริงที่เหลือฝนครับ โอ้ แพ้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่รู้ว่า เรียกว่าอะไรด้วย มันมีเครื่องเล่นด้วยนะครับ เครื่องเล่นกลางน้ำ นี่ครับบรรยากาศ เขื่อน ศรีนครินทร์ที่ตอนนี้ฝนกำลังตก ลมก็เย็น ลมเย็นมากเลยครับทุกคน ว้าว ฝั่งนู้นก็สวยครับ
คลิปนี้ก็คงจะต้องปิดคลิปกันไว้ที่ตรงสันเขื่อนศรีนครินทร์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเนี่ย มา คอยรับตาม เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาคอยติดตามรับชมกันได้นะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผมทุกคน
น้ำเขื่อนเขาปล่อยอยู่เนี่ย